การปฏิบัติ เพื่อสร้างสติ ความระลึกเข้ามา รู้ตัวของเราให้มาก ความรู้ตัวของเราทำให้จิตเป็นกุศล การส่งจิตไปข้างนอก ไปยินดีแต่วัตถุยินดีแต่สิ่งที่ดีอยู่ข้างนอก เท่ากับเราทอดทิ้งความดีข้างในของเรา เราไม่ได้เอาใจใส่ภายในของเรา ภายนอกนั้นถึงแม้จะดี มันก็เป็นของนอก เราจะพึ่งไม่ได้เสมอไป ถึงแม้ว่าเราจะเสาะแสวงหามาเป็นของตน แต่มันก็ เพียงแต่ อารมณ์หรือเพียงแต่เรายึดว่าของเราเท่านั้น ตามหลักความจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งนั้นอยู่อย่างนั้น นอกจาก ไม่เป็นของตนแล้ว ก็ยังไม่แน่นอนอีก ยังเปลี่ยนแปลงอีก ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครเป็นใหญ่เฉพาะตน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้อบรมให้จิตใจของเราฉลาด ไม่ให้ยึดติด ในสิ่งเหล่านั้น เพราะถ้ายึดติดแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยง ความทุกข์ก็เกิดขึ้น มันเปลี่ยนแปลงไปความหวังของเราก็ไม่มั่นคงไม่แน่นอน มันผิดหวังอยู่ตลอดไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจึงสร้างจิตของเราให้มีความสำนึกชอบ เพื่อสร้างสติระลึกชอบ ให้เป็นไปตามธรรม เพราะธรรมมีทั้งส่วน ที่จะต้องแก้ไขก็มี มีทั้งส่วนจะต้องทนุบำรุงทำให้เจริญก็มี มีอยู่ทั้งสองอย่างเป็นคู่แข่งกัน เหมือนข้างนอก มีร้อนแล้วก็มีเย็นแข่งกัน อันไหนกำลังมาก ทางนั้นก็ มีอิทธิพลขึ้นมา แสดงให้ปรากฏ แก่ชาวโลก จิตใจของเรา ที่อาศัยธรรม เป็นเครื่องคิดเครื่องนึกเครื่องดำเนินเครื่องกระทำ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไปอาศัยสิ่งที่ร้อนจิตใจก็ร้อน เราไปอาศัยสิ่งที่เย็นจิตใจก็เย็น เราไปอาศัยไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สะอาดจิตใจก็ไม่สะอาดไปด้วย เราไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่วุ่นวายจิตใจก็วุ่นวายไปด้วย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ มีความ พิจารณาให้รู้จักเลือก เราต้องการเย็นทำที่ทำให้เย็นมีอยู่ ทำให้จิตใจเย็นมีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มี เราต้องการความสงบ ทำที่ทำให้จิตใจของเราสงบมีอยู่ ที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ เราระลึกถึงความสงบคือจิตใจไม่ ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่สงบ สิ่งใดที่จะเป็นเหตุไม่ให้สงบเราก็พยายามถอนตัวออก สิ่งไหนที่จะให้เกิดความสงบเราก็พยายามฝังตัว ปักแน่นลงไปนะให้เกิดความสงบ สติความรู้ตัวเป็นเหตุให้เกิดความสงบ ความเพียรพยายาม ให้รู้ตัวต่อเนื่องกันเราก็จะได้ความสงบเพราะการรู้ตัวมันจะสิ้นสุดที่ตัวของเรา มันจะไม่มีปัญหาอะไรต่อไปอีก ถ้าความรู้ของเราสมบูรณ์ ความเห็นของเราสมบูรณ์แล้วมันจะสิ้นสุด มันจะกำจัดความหลง เข้าใจผิดให้มันหมดสิ้นไป เมื่อเรารู้ความจริงแล้ว ความสิ้นสุดก็อยู่ที่ความจริง ไม่ต้องแก้ไขอะไรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นท่านว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย มีอยู่เป็นอมตะมีอยู่ไปแต่ไหนแต่ไรมา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามน้อมเข้ามาให้รู้ตัวของเราให้มาก ทำเป็นไปเพื่อความสงบ ให้น้อมเข้ามา อันไหนที่มาก่อกวนไม่ให้สงบเราก็จะได้รู้เราจะได้ถอนตัวออก ห่างจากสิ่งที่ไม่สงบเข้าสู่ความสงบเพราะมันทำเป็นคู่กัน เช่นทำให้เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิ ทำหนึ่งก็เป็นให้เกิดดับปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราไป เกี่ยวข้องกับมิจฉาทิฏฐิความเห็นของเราก็ผิดไปด้วย ถ้าเราเกี่ยวข้องกับสัมมาทิฏฐิความเห็นของเราก็ชอบไปด้วย ความเห็นชอบ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดความดำริชอบ กุศลธรรมบันใดที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น เพิ่มขึ้น เพราะความ เห็นชอบความรู้ ดำริชอบนี่เอง เป็นทางเกิดแห่งกุศลธรรม เป็นทางทำให้จิตของเราฉลาดทำให้จิตของเรา มีความสงบมีความสุขความเย็นใจ เพราะความฉลาดอันนี้ กุศลอันใดที่ ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น เพราะจิตใจได้อบรมให้ฉลาดแล้ว เท่ากับเราห่างไกลจากทางที่ไม่ฉลาด เหมือนกับเราทำความดีก็เท่ากับเราละความชั่ว เราไม่ได้ทำความชั่วถ้าเราระลึกความดีอยู่ต่อเนื่องกัน ความชั่วก็ไม่มีโอกาส เนื่องด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงพยายาม แนะนำสั่งสอนให้เราทั้งหลายได้ทำความดีเพื่อจะได้ถึงความสงบและความสุข พ้นจากทุกข์พ้นจากโศกพ้นจากโรคจากภัย อันตรายทั้งหลายเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอานุภาพแห่งความดีคือการประพฤติธรรม นำความสุขมาให้เราตั้งใจรับพร